สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงที่ผมยืนอยู่ก็คือ วิหารอายุยืนคือหลวงปู่ดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลวงปู่แผ้วนะครับอนุสรณ์45 ปีนะครับ วัดรางหมันครับโอ้ ตรงนี้จะเป็น หลวงปู่แผ้วนะครับปวโรนะครับ ที่วัดรางหมันรูปปั้นของหลวงปู่แผ้ว สาธุครับผมสาธุ ก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไป ตอนนี้ก็มาที่วัดรางหมันแล้วนะครับ มาถึงแล้วตรงนี้ก็โอ้ ใหญ่ครับตรงนี้ก็เย็นแล้ว คนอาจจะน้อยๆนะครับ ตรงนี้ข้างในเดี๋ยวเราเดินไป ข้างหน้านะครับ เดินไปข้างหน้าไปดู กันนะครับว่า จะมีอะไรไหม เห็นก็ว่าสวยนะครับ สวยข้างหน้า เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน มีไม่รู้สร้างอะไรอยู่ครับอยู่ข้างหน้า โอ้
วัดรางหมัน หรือวัดประชาราษฎร์บำรุงเป็นวัดที่ไม่ปรากฏว่าสร้างขึ้นในปีใด แต่เล่ากันว่าเป็นวัดที่พระครูสุกิจธรรมสอนเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ คาดว่าจะมีอายุอย่างน้อย 80 ปี
ทำบุญ เดี๋ยวไปทำบุญก่อน เดี๋ยวไปไหว้ พระตรงด้านนี้กันก่อนนะครับ นี่พระอะไรอ๋อท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวบูชา ท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับผม ปิดทองท้าวเวสสุวรรณ โอ้ ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่มากเลยนะครับ ตั้ง
เธอไหน
อยู่นี้
ไม่ใช่ของเธอข้างในของฉัน
ก้าวแล้วครับก้าวมาแล้ว
ก้าวแล้วก้าวแล้วก้าวแล้ว
นี่ตัวมาตอนไหนตอน นี้เดี๋ยวไปไหว้ นี่คือวิหารหลวงปู่ยืนนะครับ ตอนนี้เย็นแล้ว ปึ๊บ โอ้ ท่านนี้มาท่านนี้ สวยงามมากเลยนะครับ
หลวงปู่ดำซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่วัดมายาวนานนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะตั้งแต่ก่อตั้งวัดขึ้นเลยนะครับ โดยที่ลูกศิษย์และนักท่องเที่ยวนะครับ
โอ
ทุกค้นนะครับต่างพูดตรงกันว่าหลวงปู่ดำนะครับศักดิ์สิทธิ์มาก นอกจากนั้นนะครับ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ภายในวัดนี้มากมายให้เรากราบไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโบสถ์วิหาร ยืนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างในกันนะครับ
วิหารอายุยืนนะครับ เป็นวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความงามในตัว ซึ่งเป็นวิหารที่เป็นศิลปะปูนปั้นสีขาว ซึ่งมีความงามนะครับ และสะดุดตาเป็นอย่างมาก โดยแม้ว่านะครับเราจะมองจากไกลๆ แต่ความโดดเด่นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นลายเส้นนะครับ บนเรือนของวิหารนะครับ ทุกจุดนะ ซึ่งมีความปราณีตนะครับ อย่างเห็นได้ชัด โดยจะมีรูปปั้นเทวดาพญานาคมังกรนะครับคอยทำหน้าที่ปกป้องรักษา ส่วนด้านในก็จะประดิษฐาน พระพุทธรูปและรูปปั้นเหมือนพระเกจิชื่อดังนะครับ
เดี๋ยวมาดูพระราหูกันนะครับ นี่เป็น พระราหู เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน นี่จะเป็น ที่นี่ หลวงปู่แพ้วหรือเปล่า นี่คือหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด นี่หลวงปู่แพ้วนะครับ นี่คือสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ด้านใหญ่จะเป็นพระ องค์ใหญ่ จะมีหลายเกจิ พ่อเงิน นี่หลวงพ่อ หลวงปู่สุข
นี่คือหลวงปู่แผ้วอายุ100 ปีครับ ใหญ่อะ อันนี้จะเป็น
เออ สวยว่ะ
อุโบสถ
โอ้ ที่เขากำลังสร้างนะ
กำลังสร้างเลย
เนี่ยถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ เราจะไปบูรณะ
ที่นี่ติดกับ โรงเรียนนะครับที่นี่ก็คือวัดรางมันนี้จะติดกับ
ใช่
โรงเรียนนะครับ
โรงเรียนเลย
ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ติดกับโรงเรียนเลยนะเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลย ตรงนี้คือวิหารอายุยืนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ มีอะไรกันนะครับว่า จะมีอะไรด้านบนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขึ้นไป เหมือนกำลังสร้างนะครับกำลังสร้างเดี๋ยวดู โอ้
โอ้โห
องค์ใหญ่มากเลยครับ
โอ้เขากำลังสร้างเยอะเลย
โอ้โหครับ นี่คือทำบุญ ร่วมกับ นี่กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้จะมีวัด ประจำวันเกิดให้ทำบุญนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็น ยังสร้างไม่เสร็จนะครับถ้าสร้างเสร็จผมว่าสวยงามมากเลยนะครับถ้าสร้างเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันนะครับ ได้ยินเสียงนี่คือกำลังก่อสร้างนะครับ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ องค์หลวงปู่ทวด
นี่เป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ สวยงามมากนะครับถ้าสร้างเสร็จผมว่า สวยจริงๆเลยแหละครับเนี่ย ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราไปกลับไปดูวิหารอายุยืนอีกสักครั้งก่อนจะกลับนะครับ โอ้ทางไหน ก็สูงนะเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นอุโบสถนะครับอุโบสถหลัง ตรงนี้จะคือวิหารอายุยืนนะครับ ที่เราเดินเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามครับ องค์ใหญ่มากเลยครับ องค์ใหญ่จริงๆครับผมนี่ตรงนี้ ทุกคนนี้ก็คือวัดรางหมันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงที่ผมยืนอยู่ก็คือ วิหารอายุยืนคือหลวงปู่ดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลวงปู่แผ้วนะครับอนุสรณ์45 ปีนะครับ วัดรางหมันครับโอ้ ตรงนี้จะเป็น หลวงปู่แผ้วนะครับปวโรนะครับที่วัดรางหมันรูปปั้นของหลวงปู่แผ้ว สาธุครับผมสาธุ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับเป็นช่วงเย็นนะครับตรงนี้ ช่วงเย็น แต่ผมสอบถามเขาก็มาประมาณว่า ช่วงเช้านะครับ ถึง 11 โมงคนจะเยอะนะครับแต่ถ้าใครไม่อยาก เบียดเสียดหรืออยากเดินชิวๆก็ มาเวลาผมนี่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับผมมาถึงนี่ก็ 4 โมง ตรงนี้จะมีที่ห้องน้ำอะไรที่จอดรถติดโรงเรียนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนั้นสร้างอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ที่จอดรถใหญ่พอได้เลยนะครับติดกับโรงเรียน แล้วก็ที่นี่จะมีสร้างนะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญกัน สวยงามมากครับมีโอกาสก็มาทำบุญกันได้นะครับผม เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะครับ หลังจากทำบุญเสร็จ มีอะไรกินบ้างครับ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็ ไหว้พระ ทำบุญกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ EP หน้าเดี๋ยวจะพาไปวัดไหน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ที่กำลังสร้างนี้คืออะไร
โห มันสูงเวอร์เลยเนาะ
อันนี้ยังไม่รู้
ใช่
เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อนนะครับ ไม่รู้คืออะไร
ดูดิกำลังยกของขึ้นไปข้างบน
สูงมากเลย เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จแล้วจะกลับมาใหม่นะครับ